ไหว้ก่อนเด็กเป่าหาก่อน นี่ ตีป๊อกกินเลย รอดูเลยนะนี่เรื่องจริงเลยนะ นี่นี่โม้ ไอ้เนี่ยที่เราต้องการ นี่ ไอ้เนี่ย โชว์ โอ้ เจ็บของเราเจ็บเรียบ นี่ มีสองตัวนะ แน่นโอ้ย ดี ต้องเอาฝาปิดไว้ว่ะ มาแล้วครับ นี่ ใส่แดดเดียวใส่แดดเดียวอันเนี้ยโอ้โห ยิ่งทำยิ่งเล็กลง ตะเพียนมาไงวะเนี่ย
ครับ กวนหน้าดูเลยช่วงนี้ ตั้งแต่บ่ายไปนี่ปลาเงียบ
สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับผมสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องตกปลาเล็กช่องนี้ครับผม วันนี้มาลุยคลองเปรมครับผมกับนสารครับผมนี่ อ่าตอนนี้ มาเช็คหมายบ้านส้มครับนี่ หมายบ้านส้มเขากำลังรื้อผักครับ นี่รถรถรื้อผักอยู่นี่ เดี๋ยวจะยืมเรือเขาไปตกปลาอยู่ นี่ครับหมายบ้านส้มเริ่มจะโล่งๆนิดนึงแล้วนะครับ นี่ ผมก็ลงเบ็ดกับนสารไปแล้ว
สักอาทิตย์หนึ่งน่าจะขึ้นหมด
นี่นู่นอีกยาวอยู่กว่าจะหมดก็ เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกัน หมายบ้านส้มครับก็ตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงแล้ว เมื่อกี้ผ่านมาหมายลงปูนนะครับโอ้โห
อย่างกับงานวัด
นี่ก็มีงานวัดอันนี้วันธรรมดานะวันศุกร์นะคนเยอะมาก
ไม้กำลังดังเมื่อวานก็ไปลองมา
หมายกำลังฮอตครับหมายกำลังฮอต ก็ อาทิตย์ที่แล้วผมไปลองกับนสารอยู่ก็พอมีตัวกินอยู่ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้ไปติดตามรับชมกันเลยนี่หมายนี้ของเรานี่ นี่ปลาขังไว้นี่แหละ วัดดิ นี่ครับปลากินครับคันนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนะสารโชว์ฝีมือ ฟับ
ไม่มีตัวเลยครับ
อ้าวมันต่ออยู่นะเมื่อกี้เนี่ย เอาเยดเด้อ นี่ครับ
อย่าไปเอาแล้วช็อตปลาเอาช็อตเหี้ยวมันก็ได้
เออเดี๋ยวมาลุ้นกันยาวๆ
ที่ว่ามันตีมาอย่างนี้อ่ะ
ตีไปอยู่ไม่เป็นไรปล่อยมันไป ขึ้นว่ะ อยู่หรือเปล่า ไม่อยู่เลยครับ เฮ้ยอยู่เว้ยอยู่เว้ย หมุนติ้วมาเลยนี่ ไม่อยู่มาเลยครับ นี่สายนี้แหละที่เราต้องการ นี่ เย้ สายนี้แหละที่ชอบ โธ่ ดู ดูตัว โอ้โห บรรลัยกันช่าง
แต่ว่ามันวิ่งซอยมันเล็กมันทางมันเล็ก
ตอนเล็กเอ๊ะแต่เขาว่ามันอยู่ทางนี้นะ มันอยู่ทางเข้าฝั่งนี้ทางรถไฟเนี่ย
เออ
ยาวเว้ย
สองพัน
ดูคันยาวครับคันยาวกินแล้ว อยู่หรือเปล่า มาอีกแล้ว โอ้โห เหลืองอ้อยมาเลย นี่ครับเหลืองอ๋อยมาเลย เดี๋ยววันนี้มาเช็ค หมายบ้านส้มกันผักพึ่งออก อยู่ปะ ติ้วเลย
ตัวนี้
เดี๋ยวปลาเค็มไปไปปลาเค็มเก็บหมดอ่ะ นี่ได้ปลาเค็มมาละ เก็บให้เรียบวันนี้ กำลังดี
มาที่มาวิ่งวิ่ง กินเดินยิบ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 
หาย หายอะไรยังเดินยิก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 อยู่ บูลู
ดึงขึ้นขาเล็กขาเล็ก
มันพุ่งไปเลย ร้อนเราไม่พุ่งว่ะ จัดดิ เดี๋ยวโอ้โห เฮ้ยวันนี้อาจจะตัวใหญ่ นี่แล้ว
ไซส์มินิ
เช็คหมายเช็คหมาย ยาวโดน โอ้นี่ กินทีละสองตัวนะ เนี่ยบทจะกินก็กินอย่างเงี้ย บทจะไม่กินอย่างเงี้ย กินซะแล้ว
อุ้ย ดูด
ม้วนมา
อืมใส่ดีอยู่ เฮ้ยเฮ้ย
จัดโดด โดดโดดเฮ้ยไอ้ดี ต้องเอาฝาปิดไว้ว่ะ เนี่ยใสสวยเลยครับโอ้โห เหยื่อยังไม่แตกเลย
ให้พวกไปไอ้นี่ดีกว่า หืม
อะไรวะ
ให้พวกไปเล่นน้องอันนี้ดีกว่า น้องอะไรวะ ชื่ออะไรวะ อีอะไรวะ
โอ้มีถุงหลี เข้าเป้า
ตรงไหนดี เมื่อกี้มันขึ้นอยู่แถวไหน
อยู่แถวหน้าหน้านี่แหละเนี่ย ตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าหลุมเนี้ย จะมีตัวหรือเปล่าก็มีตัวเข้าเรื่อยๆนะ ก็ไซส์ใหญ่บ้างเล็กบ้างปนกันไป เราก็คัดเอา เดี๋ยวมาลุ้นยาวๆเพราะว่าเขาเพิ่งเอาผักขึ้นครับเนี่ยรถ รถยกผักก็อยู่ตรงนี้อยู่เลยนะ ตอนแรกผมว่าจะไปลงหลุมขวาโน่นกอไผ่กอโน้นแต่กลัวว่าเขาจะเอารถเนี่ยไปรื้อผักทางโน้นกลัวว่าเขาจะทำงานก็เลยไม่ได้ไปก็เลยมาลงหลุมนี้ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับแต่ไอช่อนบอกว่าไอช่อนเยอะมาก เพียบเลยไอช่อนอ่ะ เนี่ย นึกว่าปลากินเบ็ดเสียงกระดิ่งดัง หมดแล้วมั้งเหยื่อนะ โอ้ยกินแล้วกินแล้วกินแล้ว กินแล้วจ้ากินแล้วจ้า กินแล้วจ้า มาเลยครับ เหยื่อลงปุ๊บกินปั๊บเลยทีเนี้ย นี่คันนี้ก็กินนี่นี่ คันแดงคันแดง เฮ้ยขันนี้ก็กินครับ อยู่ไหมขันนี้ อยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพียนนี่ฝ่า ดิ่งมาเลย ตะเพียนครับดิ่งมาเลย
ต้องคันไหน
สองพัน สี่น่าจะพรุ่งนี้
กำลังจอดเว้ย
ผัดกุ้งครับผัดกุ้ง
จอดเว้ยพวกจอดเว้ย
ผันพุ่งผันพุ่งโอ้ย ใสดีใสดีใสสวย
เป็นอย่างนี้แหละ
เออ นี่มาดูของดีนี่เรามีวิชาดีก่อนที่เราจะลงหมายนะครับ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ
มาตรงนี้
เออ เห็นผมมันหมานี่ต้องไหว้เบ็ดก่อนนะ นี่ เราต้องไหว้ก่อนเบ็ดเนี่ยเป่าคาถาก่อน นี่ ตีปุ๊บกินเลย รอดูเลยนะนี่เรื่องจริงเลยนะ ไม่ได้โม้ <laughs> ดึงคันพุ่งดึงคันพุ่ง <laughs> ยกไอ้ ไอ้ ทำอย่างงี้
นี่ครับไซส์อ้วน
โอ้ย
ตัวท้วนเลยเนี่ย
ใสดีเลยอะ กดตุ๊ก
ดึงคันพุ่งเลย
เทสหมายครับเทสหมายบ้านส้มครับวันนี้ เรามาลุยบ้านส้มกันป่ากินครับคันกลางคันกลาง กลางป่ามันไม่พอดี เฮ้ย อยู่ ต้องอยู่สิครับ นี่ครับ ใส่ปลาเค็มสารชอบอย่างเงี้ย เก็บให้เรียบ เม็ดขึ้นเม็ดขึ้นไอ้สัส เฮ้ยไม่ขึ้นมาม้วนมาไอ้สัส เหี้ย
ม้วนมาเลยเชียว
จะขึ้นได้ไงม้วนมาเลยเชียว <laughs> นี่ครับโอ้โหไซส์ดี ไซส์ดีเดี๋ยวจะบอกนะนู่น กลาง ปลากินครับปลากิน อันที่สองครับ อยู่เอ้ยขนาดนั้นก็อยู่แล้วนะ
ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์มันจะมีสามเส้น
มาแล้วครับ
ปูนเส้นหนึ่ง
นี่ ใส่แดดเดียวใส่แดดเดียววันนี้ มาว่ะเม็ด
ลงไปกินเลยนะ
เออบอกแล้ว โอ้โห เอาแล้ว
อ้าวเรียบร้อยปลาล่น
เฮ้ย โอ้โห เป็นตัวบน
เออ
เป็นตัวบนคู่กับไอ้จินุซองละห้าสิบอ่ะ ตัวล่างนะค่าจะใช้จินุตัวซองละห้าสิบ โคตรพุ่งพุ่งพูด พูดสิลูกไม่พูดเลย ไม่พูดไม่ปาดเลยวันนี้ เพียนนะ จะแถเข้าป่าอย่างเดียวเลย แซ่บ ตะเพียนครับโอ้โห ก็ยังถือว่ากินไม่จัดนะวันนี้ ก็ยังกินห่างๆถือว่ามาเช็คหมายให้นานๆแล้วกันครับว่า ตอนนี้หมายหน้าบ้านส้มอ่ะ มีตัวหรือยังก็เริ่มมีตัวแล้วเพราะว่าเขารื้อผักขึ้นหมดแล้ว มาลุยกันได้ ฟูโซ พุ่งพุ่งพุ่งพูด ตัวนี้ครับ อยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ไปไหนเชียว อยู่ไปไหนเชียว โอ้ใสดีนะใสแดดเดียวเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ปลาหมอคางดำนะครับนี่ปลานิลคางดังเนี่ย คางดังชิบหายเลยเนี่ยไป ไปแล้ว
โอ้โห
พี่เอาเข้าเฟรมหน่อย
ตั้งนานไม่เคย
ซับซับพุ่งแล้วพุ่งแล้วอืมต้อง action หน่อยดิวะ
ปี๊ด ลอยมาเลยครับ ลอยมาแล้ว
ลอยมาเลยครับลอยมาเลย ไอ้ดีนะ มันเป็นเล่นไปนะ ตัวสวยเลยอ่ะ
สวยแล้ว
พันกิ่งไม้ เลยไปต่อไม่ได้
อุ้ยสัญญาสัญญา กินดีจังวะเศร้าเนี่ย
โอ้โหหักยก ยกสิครับ ยกสิครับ ยกข้างล่างติดข้างบน
ตัดทิ้งแม่งเลย
เย็ดโด นี่ฮะใช้แว่นแว่นใช้แว่นแว่น
ดึงหักลงมาแม่งเลย
ใช้ทอดกรอบ ยาวครับพันยาว จะกินอีกแล้วนี่คันนี้ อยู่ป่ะ เอายก ตาย ยกสิครับยก ขั้นยาวมันกินดีจริงๆเลยเนี่ย ฝั่งขวาเนี่ย มันจะไม่อยู่ นู่นครับ เห็นอะไรไหมครับเขียวๆมาแล้ว
มุดเลยเลยทางนู้น
<laughs> โอ้มืดมาเลยอ่ะเขียวปัดมาเลยทางโน้นนะ เหมือนปลากินครับตอนนี้ เดี๋ยวเช็คคันนี้ก่อน โอ้โห สายแว้นสายแว้น สายแว้นครับสายแว้น คันนี้ย่อนๆครับเดี๋ยวเช็คคันนี้ก่อน เฮ้ยปลากินนี่หว่า โอ้ย ใส่แว่นใส่แว่นโอ้โห
ทุกวันนี้วันทั้งวันไม่รู้เรื่องแล้วนะ
เออ จับ สับดิ ขึ้นแล้วเม็ดขึ้นแล้ว
เฮ้ย
อยู่ปะนะ
โอ้โห
โอ้โห ยิ่งค่ำยิ่งเล็กลงโอ้โหตะเพียนมาไงวะเนี่ย
ตะเพียนครับโอ้โหกวนหน้าดูเลยช่วงนี้ ตั้งแต่บ่ายมานี่ปลาเงียบ
โอ้ วันนี้หายไปเลย น่าจะมีไอโดนั่นแหละมากวนด้วยได้เวลากลับบ้านกันแล้วครับ นู่นมาแล้วมืดมาเลยแล้วก็ลมก็ผัดผัก ตัวใหญ่มาเลย <laughs> นี่ หมายบ้านส้มครับวันนี้ก็น่าจะพอมีตัวให้ได้ชมกันอยู่ นี่ครับรถตักผักอยู่ตรงนี้ นี่ครับตอนนี้เราเก็บเบ็ดขึ้นหมดแล้วเพราะว่า ฝาร้องมาแล้วครับนู่น มืดมาเลยทางนี้ ผักก็มาฝนก็จะมา เดี๋ยวให้นักสารยกขึ้นมาให้ดูครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ว่าวันนี้เราได้ผลงานมากน้อยแค่ไหน กับ การที่มา เช็คหมายบ้านส้มให้น้าๆครับเพราะว่า หลังจากที่ หลายเดือนก่อนน่ะ ผัก ผักตบชวานะมันมาออกันครับมันมาออกันจนเต็มเลยมันมาออแล้วเรา ตกปลาไม่ได้มันไม่ไม่มีช่องเลย นาสารวิ่งขึ้นมาดูแล้วว่ามันไม่มีช่องตกปลาเดี๋ยวให้นาสารยกขึ้นมาให้ดูครับผม นี่ ใส่ถังเลย นี่ครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยว่าวันนี้เราได้มากน้อยแค่ไหน ก็พอได้ทำแดดเดียวครับวันนี้ อ่า นี่ครับผม นี่ครับ
ไซส์ใหญ่ๆก็พอมี
นี่ไซส์ใหญ่ๆก็พอมีนะวันนี้ นี่ครับ เอ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมกับน้าสารก็คงลาละครับไปแล้วครับผม